ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กับผม Winya พาเที่ยว พี่น้อง Winya พาเที่ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งจุดหนึ่งนะครับ จุดที่อันตรายที่สุดก็คือบ้านห้วยเสือเต้นนะครับ จุดนี้เป็นจั่งใดไปเบิ่งพี่น้อง นี่น้ำพองนะครับ เพราะว่าห้วยเสือเต้นนี่สามารถที่ว่าพี่น้องมาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ข้ามไปตรงอำเภอน้ำพองได้นี่นะครับเนาะ นี่เดี๋ยวนะครับ ดูน้ำขึ้นขนาดนี้ น้ำไหลขนาดนี้ วูฝั่งนี้ก็ไหลเหมือนกัน ไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ บ้านห้วยเสือเต้นนะครับพี่น้องนี่ บ้านห้วยเสือเต้น เบิ่งน้ำพองไหล แล้วพี่น้องฝั่งนั้นก็ตาดท่วมเบิด น้ำพองมันล้นฝั่งเบิดแล้ว ล้นตลิ่งเบิดแล้วครับ ตรงสะพานนี่ Winya บ่ฮู้ว่ามันจะจุท้องบ่นะครับเนาะ สะพานห้วยเสือเต้นนี่แหละครับ เห็นปะ จุดนี้แหละพี่น้อง สะพานห้วยเสือเต้น กรมโยธาธิการนี่แหละ พ.ศ. 25131 นี่แหละนะครับ นี่ แพปมแพปลาเขาเจ้าพังเบิดพี่น้อง ไฮ่นาหาโทเขาเจ้าท่วมเบิดแถวนั้น เอาเบิ่งสินะครับ บ่ต้องบรรยายหยังหลายนะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งให้รู้เลยว่าน้ำพองขนาดนี้ ล้นตลิ่งขนาดนี้ แล้วไฮ่นาสาโทเขาเจ้าที่อยู่ฝั่งพองเป็นจั่งใดแน่ เห็นบ่พี่น้อง บ่ต้องบรรยายแม่นบ่ บ่ต้องเว้าถึงเลยแม่นบ่ครับ แม่นเบิดเลย บริเวณนี้ ไปเบิ่งด้านนี้ครับ ด้านศาล ศาลห้วยเสือเต้นนะ ศาลห้วยเสือเต้นเนาะ นะครับ นี่ก็ศาลเสือเต้นก็ท่วมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นปะ เคยท่วมสักเทื่อบ่แถวนี้บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ น้ำยังไหลมาอีกเรื่อยๆ ไหลไปไสพี่น้องบ่เข้าใจนะครับ พี่น้อง นี่ Winya เกิดมาก็สิเห็นตรงนี้ท่วมนะครับ ตั้งแต่มาแต่ใดบ่เคยเห็นท่วมสักเทื่อบริเวณนี้เนาะ ไฮ่นาสาโทพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ท่วมน้อยท่วมหลายส่ำใดเนาะ ไปเบิ่งเลยนะครับ เนี่ย พี่น้องบ่ต้องห่วงเลยเนาะ ครับ ตรงนี้เห็นปะ ตรงที่ลงไปศาลห้วยเสือเต้นมาตรงคอสะพานนี่เห็นปะ เหลืออยู่ประมาณ คันความสูงประมาณศอกหนึ่งก็ถือว่าถึงถนนนี่ แล้วถนนที่ตรงลงไปหั้นตรงที่รถ 10 ล้อจอดอยู่นะ ต่ำกว่าตรง Winya ยืนอยู่นะครับ ถ้ามันขึ้นมาอีกจักศอกหนึ่ง ถนนระหว่างนี่ไปบ่ได้แท้แน่นอนนะครับเนาะ ถนนที่ว่าเขื่อนอุบลรัตน์กับห้วย ตรงสะพานห้วยเสือเต้นนะครับเนาะ เขื่อนอุบลรัตน์ไปน้ำพองนี่แหละนะครับ ท่วมแท้แน่นอน น้ำแนมไปนี่ขาวจากภาค อยู่ท่งนาเขาเจ้า เห็นไหมครับ แม่นเบิดครับพี่น้องสองฝั่ง นาเขาเจ้าสองฝั่งเลยครับ ฝั่งแม่น้ำพองนี่ท่วมเบิดนะครับเนาะ ครับ บ้านห้วยเสือเต้นก็ท่วมนะครับเนาะ ครับ ถ้าพี่น้องขี่รถมาสิข้ามไปอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ออกจากอำเภอน้ำพองมานะครับ ลอดใต้สะพานอำเภอน้ำพองมาก็สิเข้าทางห้วยเสือเต้นนะครับ เข้ามาอุทยาน น้ำแสดงว่าน้ำแห้งมากนะครับ น้ำที่ไหลมาจากน้ำพองเนี่ย ความแห้งของน้ำพองแม่นบ่ครับ นี่ เชี่ยวมาก แสดงน้ำพองที่ตรงมาแม่นบ่ครับ ตรงมาเลยแม่นบ่ น้ำความเร็วของน้ำ ตึมตึมมานะครับเนาะ นะครับ เพื่อนๆ มันก็แรงขนาดนี้แหละ ตรงนี้ท่วม <laughs> หมด ฝั่งนู้นก็ท่วมหมดแล้ว มันจะไปถึงไหน บริเวณถึงไหน เอาอย่างนี้ บอก FC ตรงๆ เลยว่า ถ้าน้ำล้นฝั่งน้ำพองเนี่ย ตรงไหนที่ลุ่มไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรียบร้อยหมดนะครับ เดี๋ยวติดตามไปทางบ้านบ่อ บ้านกุดเชียงมี ไปนู้นที่เป็นยังไงบ้างเนาะ ไปดูกันครับ
สิแม่น สิแม่นสิแม่นสิแม่น
ครับนี่
เห็นไหม แนวนี่
ด้านข้างถนนนี่จะท่วมถนนอยู่แล้วนะครับ ตรงคอสะพานห้วยเสือเต้นนี่เห็นไหม นะครับ เพื่อนๆ นะ
ได้แม่จง
นี่
พอดีภูเขามาทางนอกได้แม่จงเด้อ
เปรียบเลย นะครับ เปี่ยมน้ำเลย
ได้
อีกคืบหนึ่งก็ล้นถนนตรงคอสะพานห้วยเสือเต้นนะครับนะ
เอาได้ ได้แม่จงเนาะ
นะครับ โอ้โห มองไปด้านนี้ก็เต็มที่ เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ ตรงสะพานข้ามสะพานห้วยเสือเต้นมานะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ นี่ฝั่งนี้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ นี่ เห็นไหม เป็นทะเลไปหมดเลยเพื่อนเอ้ย เนี่ยข้าวจะได้เกี่ยวไหมนี่ หมดสิทธิ์ครับ โอ้โห ครับ เพื่อนๆ เลย เห็นไหมครับนี่ เห็นนะครับ เห็นแล้วนะครับ น้ำท่วมหมดเลยจริงๆ นะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ระบายลงมาอย่างแรงนะครับ 50 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับ นี่ดู อยากจะถามคนแถวนี้เหมือนกันว่าในรอบกี่ปีลักษณะแบบนี้นะครับ ถนน อ้าวโหย เพื่อนเอ๋ยนี่ ได้รับความเสียหายทั้งหมด อ้าวนี่ โอ้โห Winya จะจอดรถยังไงเนี่ย เดี๋ยว Winya จะจอดรถดูนะครับ จอดรถสักหน่อยจะได้เห็นกันชัดๆ นะ นี่เห็นไหมเพื่อน ในคนในลุ่มน้ำพองเนี่ยโดนกันบานเลย นี่บ้าน เขาเรียกหมู่บ้านห้วยเสือเต้นนะครับ บริเวณนี้ข้าวงามๆ เนี่ย หมดสิทธิ์เลยนะครับ เนี่ย ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลย น้ำจะขึ้นถึงถนนอยู่แล้วนะครับ เอา Winya ลงไปดูใกล้ๆ หน่อยสิ เพื่อพิสูจน์กัน เห็นกันชัดๆ เลย นี่นะครับ พี่น้อง เห็นชัดๆ เลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนี่ เห็นคักคักคักพี่น้องนี่ ไร่กล้วยที่ปลูกใหม่ๆ กำลังจะโตเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นทะเลไปหมดเลยเพื่อนนี่ เห็นไหม หมดสิทธิ์นะครับ โอ้โห Winya อยาก เดี๋ยวว่างๆ Winya จะเอาโดรนมาบินมุมสูงให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เยอะจริงๆ ครับพี่น้อง ท่วมมากจริงๆ ครับผม ครับ Winya จะพา FC ไปดูซิว่าบ้านห้วยเสือเต้น แล้วก็จะไป แถวบ้านหนองอ้อแถวนั้นเป็นยังไงบ้างเนาะครับเนาะ เนี่ยดูดิ ข้าวนะครับที่เห็นเขียวๆนั้นข้าวนะครับเสียหายหมดเลยเพื่อนๆนะครับคนลุ่มอยู่ในห้วยเสือเต้นนะครับ แถวนี้หมดเลยนะครับพี่น้องนี่ นะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับหมดเสียหายหมดเลย นะครับ เห็นได้ชัดปีนี้Winyaเพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรก นะครับในชีวิตที่เห็นแบบนี้ นะครับนี่เลยดูดิ เหมือนWinyaขับรถอยู่ในแม่น้ำผ่าแม่น้ำไปก็ว่าได้นะครับ ซ้ายก็แม่น้ำขวาก็แม่น้ำนะครับ เป็นครั้งแรกที่Winyaเห็นแบบนี้ เมื่อในอดีตนั้นWinyaไม่สามารถที่บอกท่านได้เพราะไม่มีใครเก็บภาพให้ได้ดูถูกไหมครับ มาเที่ยวนี้Winyaได้มีโอกาสได้เก็บภาพเหล่านี้ บันทึกไว้ในช่อง YouTube นะครับให้ FC ได้ดู นะครับถ้าท่านอยากดูก็มาดูได้เปิดดูได้นะครับนี่เห็นไหม บริเวณนี้เป็นทุ่งนาทั้งหมดนะครับบริเวณนี้เป็นทุ่งนาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาเห็นไหมพี่น้องเนี่ย นะครับ ถ้าพี่น้องเคยขับรถผ่านบริเวณนี้ก็จะรู้นะครับว่าเป็นอะไร ทุ่งนาทั้งนั้นนะครับบริเวณนี้ทั้งหมดเลย โอ้โห เพื่อนๆเห็นแล้ว นะหดหู่จิตใจเหมือนกันนะครับหดหู่จิตใจเหมือนกันเนี่ยดูดิ น้ำทั้งหมดนะครับเนี่ยไม่ว่าด้านขวามือWinyaอย่างเดียวนะครับด้านซ้ายมือก็เหมือนกัน นะครับแต่ภาพด้านซ้ายมือมันจะไม่ชัด เหมือนขวามือเพราะWinyaขับรถด้านขวามือเนาะนี่เห็นไหม นาข้าวหมดสิทธิ์ที่จะเก็บเกี่ยวนะครับหมดสิทธิ์เลยนะครับ คนลุ่มน้ำพอง ก็ได้รับความเสียหายอย่างมากเช่นกันนะครับเพื่อนๆ ดีใจครับWinyaดีใจที่ได้มาเก็บภาพเหล่านี้เพื่อให้ FC ได้เห็น หลายๆในรอบ10 ปี11 ปีครับถึงเป็นแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ปี54น้ำท่วมปี54นี่ปี65แสดงว่า11 ปีถูกไหมครับ ครั้งหนึ่งนี่นะครับเห็นไหม ขับรถมานี่น้ำทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยขวามือก็น้ำนะครับ ถ้ากับถนนเส้นนี้ ขับรถผ่าแม่น้ำก็ว่าได้นะครับเนาะ ยาวเลยนะครับหดหูใจจริงๆนะครับว่าพี่น้องประชาชนจะได้เก็บเกี่ยวข้าวหรือเปล่า นะครับไม่ใช่หนองน้ำนะครับทุ่งนานะครับ นี่นาข้าวเห็นไหมน้ำจะท่วมอยู่แล้วนี่ติ๊บป่องติ๊บป่องอยู่แล้วนะครับ โอ้โหนี่ นะครับ แสดงว่าคนลุ่มน้ำพองนี่ก็โดนไม่เบาเนี่ย ดูดิ มุนนานู่นคอกวัวคอกควายขนหนีหมดแล้วนี่ นะครับเนี่ยดูดิข้าวกำลังจะเกี่ยวแล้วนั่นน่ะเหลืองๆนะ หมดสิทธิ์เลยนะครับหมดสิทธิ์เลย ป่าอมป่าอ้อยนี่ก็มีแต่น้ำหมดนะครับ เนี่ย พี่น้องค่ายโอ้นะครับถ้ามาเห็นกับตาก็จึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะความเสียหายของพี่น้องประชาชนนี้ได้รับผลกระทบมากเลยนะครับ เหนื่อยใจนะครับ ดูแล้วก็เหนื่อยใจนะครับ ไม่จะทำยังไง จะโทษใครยังไง ไม่จะโทษใครยังโทษอีฝนเนาะ ไอ้น้องฝนเนี่ยมันทำแสบ น้องไอ้ไม่มีรูเนี่ย น้องอะไรครับ น้องไม่มีรูเนี่ย น้องโนรูเนี่ยนะครับทำแสบเลยทีเดียวนะครับ ต้องโทษมันเนาะ ต้องโทษเขา น้องโนรูคณะทำเหตุนะครับ พี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนหมด ชาวพี่น้องเขื่อนอุบลรัตน์ทางอำเภอโนนสัง พี่น้องอำเภอโนนเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ก็เดือดร้อนเช่นกัน คนพี่น้องลุ่มน้ำพองตั้งแต่ใต้เขื่อนอุบลรัตน์ก็เดือดร้อนเช่นกัน พี่น้องที่อยู่ใต้เขื่อนหนองหวายลุ่มน้ำชี ก็เดือดร้อนมากนะครับ ยิ่งพี่น้องประชาชนทางจังหวัดอุบลราชธานีก็ยิ่งหนักกว่าพวกเรานะครับ เห็นข่าวนะครับ ก็น่าเห็นใจนะครับ ไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้อง ธรรมชาติเกิดขึ้นกับพวกเราแล้วล่ะนะครับ ผมนับได้เลยนะครับ หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบนะครับ จากใต้เขื่อนมาแล้วลงมา บ้านห้วยทรายนะครับ พี่น้องเขื่อนอุบลรัตน์บางส่วนนะครับ แล้วก็มาบ้านหนองแต้ บ้านหนองผือ บ้านโนนจิกนะครับ ที่ได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับ บ้านโนนจิก บ้านทุ่งโป่งนะครับ ทุ่งโป่งก็เจอบางส่วนนะครับ ที่เต็ม 100% เนี่ย น่าจะเป็นบ้านด้านห้วยเสือเต้นนะครับ ห้วยเสือเต้น เราบ้านหนองอ้อก็โดนบ้างนะครับ บ้านบ่อ บ้านคำบอน คำบอนก็ครึ่งหนึ่งอะนะครับ พี่น้องลองคิดดูนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่เนาะครับ โดนเยอะนะครับ ลุ่มน้ำเขื่อน ลุ่มน้ำพองนะ ที่ใต้เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ก็สู้ๆครับ เอาใจสู้กันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนั่นแหละนะครับ เสียหายกันเยอะนะครับ ตรงนี้ถนนมาจากบ้านคำบอนวิ่งไปสู่บ้านบ่อ ปรากฏว่าน้ำจะท่วมถนนอยู่แล้วนะครับ นี่เลยมาดูได้เลยนะครับหาว่า Winya โกหก เป็นประวัติศาสตร์เลย นี่ไร่นาพี่น้องประชาชนนั้นเขียวๆนั้นข้าวทั้งนั้นเลยนะครับ น่าจะได้รับความเสียหายกันหมด ข้าวกำลังตั้งท้อง น้ำท่วมมันก็จบถูกไหมฮะ ถนนที่ไปไร่ไปนาพี่น้องประชาชนนี่เห็นไหมนี่ถนน นี่ถนนนะครับ นี่น้ำถ้ามองความสูงนะครับศอกหนึ่งคือจมตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นศอกหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ไปดูฝั่งนี้ มานี่บ้านบ่อกับบ้านคำบอนนะครับ เขตติดต่อกันนี่ เนี่ยดูถนนฝั่งนี้ อันนี้ปริ่มถนนไปแล้ว เอ้ย มันขึ้นเรื่อยนี่หว่า นี่น้ำนี่ แสดงว่าขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ ถนนเส้นระหว่างบ้านคำบอนกับบ้านบ่อ เชื่อมกันก็เรียบร้อยไปแล้ว นี่ <laughs> โอ้ย พี่น้อง ปีนี้หนักที่สุดนะครับ มาพาไปติดตามเป็นจุดๆ ให้พี่น้องดูแต่ละหมู่บ้านนะครับ ที่ได้ผลกระทบจริงๆ ได้เขาเสียหายจริงๆ นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมพี่น้อง ไร่นาประชาชนนั้นเสียหายหมดแน่นอนอย่างเงี้ย ถ้าข้าวตั้งท้องปุ๊บ น้ำท่วมก็คือจบนะครับ บ้านบ่อก็ท่วมนะครับ บ้านบ่อก็ท่วม บ้านห้วยเสือเต้นก็ท่วม คนลุ่มน้ำพองพูดกันง่ายๆ เลยว่า ท่วมกันทุกจุดที่ลุ่มนะครับ ที่ลุ่มจริงๆ นะครับ แต่ว่ามันก็เสียหายมากมายนะครับ ไปดูบ้านกุดเชียงมีจะเป็นยังไง ไปติดตามดู บ้านกุดเชียงมีไปดูซิว่าจะเป็นยังไงพี่น้อง ไปติดตามดูนะครับ นั่นแหละพี่น้องที่ Winya ถ่ายคลิปเพื่อว่าบันทึกเอาไว้ในช่องใน YouTube นะครับ เพื่อ FC อยากจะได้รู้ ถ้าอีกปีหน้าไม่ท่วม ปีต่อๆ ไปไม่ท่วม เราก็จะได้เห็นกันนะครับ เปิดดูว่าปี 65 นะครับ ท่วมเดือนตุลานะครับ นี่แหละ นี่บ้านกุดเชียงมีนะครับ นี่บ้านกุดเชียงมี Winya ก็จะไปดูไร่นาของบ้านกุดเชียงมีนะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คงจะท่วมเป็นบางจุดที่อยู่ริมน้ำพองเนาะนะครับ ดูจุดนี้ดินะครับ ไม่มีนะครับ บ้านกุดเชียงมี บ้านกุดเชียงมี โอ้ย ขาวจากผากอยู่ข้างหน้ามันยังพุ่นนะ <laughs> แม่ จะเหลือเหรอ นี่ เห็นไหมนี่ ใครบอกไม่ท่วม โอ้ย น้ำมันขึ้นมายังไงฝั่งนี้อะนะครับ นี่นะครับ ท่วมอยู่นะ กุดเชียงมีท่วมอยู่นะครับ ท่วมด้านนี้ นี่ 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 นี่นะครับ เดี๋ยว Winya จะลงไปดูให้นะครับว่าท่วมอยู่เหมือนกันนะครับ พี่น้อง กุดเชียงมีแล้วก็มีท่วมเป็นบางจุดนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya จะพาลงไปดูนะครับ ครับ Winya ขับรถมาจากบ้านบ่อ บ้านกุดเชียงมี ผ่านบ้านกุดเชียงมีมาตรงถนนเนี่ย ทุ่งนาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าด้านเนี้ย ด้านทิศเหนือของถนนเนี่ย ปริ่มนะครับ ปริ่มเลย ถ้าอย่างนี้ข้าวเสียไหม เพื่อนๆ ช่วยตอบ Winya ที เนี่ย ข้าวตั้งท้องแล้วสภาพน้ำมาท่วมแบบนี้เสียไหมข้าวเนี่ย FC คนไหนรู้ช่วยตอบ Winya ที เสียหรือไม่เสีย ถ้าเสียก็จะบอก Winya หน่อยนะครับ ถ้าไม่เสียก็บอกว่าไม่เสียนะครับ จะได้รู้นะครับเนี่ย แต่ฝั่งโน้นไม่เป็นไรนะครับ มองไปไม่มีอะไรเลย น่าจะมีคลองกั้นแม่น้ำไว้นะครับ โน่นมีถนนกั้นไว้นะครับ น่าจะใช่ ถ้าน้ำขึ้นมาประมาณสัก 20 เซน เรียบร้อย ถนนเส้นนี้จมแน่นอนนะครับ มองไปขาวๆ นั่นน่ะใช่หมดเลยนะครับ ใช่หมดเลย เรียบร้อยหมดนะครับ ตรงโน้นนะ ครับผม เดี๋ยวติดตามไปดูบ้านโนนอินแปงกับบ้านหนองแต้ดูนะครับ ครับ Winya มาที่อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดที่พี่น้องประชาชนที่มาทำเป็นแปลงผักอยู่เนี่ย กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษหนองหวาย เห็นไหมฮะ บ้านหนองแต้ หมู่ 5 ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น สมาชิก 440 ราย ตรงบริเวณนี้ถ้าพี่น้องเคยได้ติดตามดูนะครับ น้ำก็ขึ้นหมดแล้วนะครับ สวนผักพี่น้องประชาชนคงได้รับความเสียหายอยู่ไม่มากก็น้อย นี่นะ บริเวณนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ขึ้นมาเหมือนกัน น้ำมากเหมือนกัน นี่ โครงการแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ อ่ะ ไปดูสะพานบ้านหนองแต้นะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างจุดนั้นนะครับ ครับ หมู่บ้านหนองแต้ก็ได้รับความเสียหายนะครับ ตรงข้างหมู่บ้านหนองแต้นี่นะครับ ถนนระหว่างบ้านโนนอินแปงมาบ้านหนองแต้นี่ครับ ตรงเนี้ยจุดนี้เสียหายหมดนะครับ ตรงนี้เสียหายหมดเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าพูดง่ายๆ ก็วัดบ้านหนองแต้แหละ ข้างวัดบ้านหนองแต้เรานั่นแหละนะครับเนาะ ครับเพื่อนๆ นี่แหละดูนะครับ นี่เลยนะครับ พี่น้อง ก็พาพี่น้องมาดูในรอบ 11 ปีถึงเจอแบบนี้นะครับ นี่ก็มีพี่น้องเอาวิกฤตเป็นโอกาสก็ใส่เบ็ดใส่ดางนะครับ ใส่ดางกินปลาเสยเลยครับเนาะ นาข้าวบ่ได้เฮ็ดจังใดนะ โอ้ย เลยตนสาดพี่น้องเอ้ยนะครับ ครับ สะพานบ้านหนองแต้ สะพานลำน้ำพองนะ นี่บ้านโนนอินแปงกับบ้านหนองแต้เชื่อมมาหากันนี่แหละนะครับ ก็ดูสิว่าน้ำมันมากน้อยแค่ไหน โอ้โห เพื่อนๆ เลย เห็นแล้วไม่จักเว้าเลย บ่อยากเว้าเลยนะครับ เอาสักหน่อยนะครับ มีคนเซลฟี่ด้วยครับ นี่สะพานโนนอินแปง อ้าว สะพานอะไรครับ สะพานหนองแต้ โนนอินแปงนะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้คือสะพานข้ามแม่น้ำพองนะครับ นี่ดูดิ น้ำไหลขนาดไหน น่ากลัวแค่ไหนครับ นี่ เอ๊ะ น้ำเป็นฟองได้ไงอะนะครับ นี่นะครับ พี่น้องไม่มีอะไรมาก Winya ก็ติดตามน้ำให้ FC เห็นบรรยากาศน้ำความเสียหายแค่ไหนอย่างไรเนาะ จะเห็นความเสียหายของลำน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ลำน้ำพอง ลุ่มน้ำชี ลุ่มน้ำมูลนะครับ ที่พี่น้องได้รับความเสียหายนะครับ ครับ Winya ไม่มีอะไรมาก อยากให้ FC เกาะติดสถานการณ์น้ำแบบนี้นะครับ ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ